Je ne peux pas parler.
ฮะ
อะไรนะ
อะไรนะคะ
Pourquoi il est sécuritaire? Il est important, important, il est
เป็น แปลว่า
แปลแปลว่า อะไร
il est personnel.
ท่านพูดอีกเดี๋ยวหนูไปแปลเอง
อืม
วันนี้ได้ได้ได้เตรียมหลักฐานอะไรมายื่นให้กับกกตเพิ่มเติมไหมคะ
Je ne peux pas parler.
ข้อกล่าวหาที่เขาแจ้งกับเรานี่มองว่าฟังขึ้นไหมคะ
Je ne peux pas parler.
หลักฐานที่เอามามีอะไรบ้างคะ
Je ne peux pas parler.
ปักปักแรงนี่คือมีเอกสารอะไรบ้างคะ
Je ne peux pas parler.
แสดงว่าดูจากท่าทีนี่ดูมั่นใจใช่ไหม
ดูไม่เครียด
ดูไม่เครียดนะท่าน
Je ne peux pas parler.
ดูเล่นมุกกับพวกผมได้นี่
เห็นเขาบอกว่าทางกกตให้เรียกไปถามว่าทำอะไรยังไงบ้างแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาอันนี้จริงไหมคะ
Je ne peux pas parler.
โล่งใจขึ้นไหมคะ สบายใจไหมคะ หลังจากที่เขาให้ข้อมูล
Je suis très bien.
แล้วแล้ววันนี้ล่าสุดของกกตก็เรียกรัฐมนตรีรวมถึงนักการเมืองเพิ่มอีกสิบรายชื่อมองเรื่องนี้ไหม
Je ne peux pas parler.
อืม ปักปักเลนนี่หมายถึงยังไงคะ แปลแปลให้หนูคำเดียวก็ได้
Je ne peux pas parler.
แต่ว่าท่านเก่งภาษา
Français, parler thaïlandais.
อันนี้คือภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมคะ
กำลังสวะ
Très bien, merci beaucoup.
อ๋อภาษาฝรั่งเศสเหรอคะ
Au revoir. Au revoir. Merci beaucoup.
เดี๋ยวรอบหน้าต้องเอานักข่าว
เดี๋ยวให้หนูโทรหาแฟนหนูไหม
ฝรั่งเศสมา
แฟนหนูเป็นคนฝรั่งเศส
ท่านอยากได้ยินคำภาษาไทยอ่ะเราเป็นคนไทยไงเป็นสวไทยอ่ะ
Je ne peux pas parler français. Je ne peux pas parler thaïlandais.
พูด เขาบอกว่าจะพูดแต่ ภาษาฝรั่งเศส
Pourquoi il est sécuritaire? Pourquoi il est important? Important? Pourquoi, pourquoi
อันนี้สอบเสร็จหรือยังคะสอบเสร็จหรือยังคะ
il est personnel?
อันนี้สอบเสร็จแล้วใช่ไหมท่าน
Fini, c'est fini.
เสร็จแล้ว
ต้องสอบเรื่องว่า
อ้าว
ต้องมีสอบเพิ่มอีกไหมคะมีนัดเพิ่มหรือว่าต้องทำคำชี้แจงอะไรมาอีกไหมคะ
ขอข้อมูลเพิ่มเลย
Je ne peux pas
อีไม่มีอะไร
parler.
โอเค
เธอนวะปะ เธอเบียงโอเค
Très bien, merci.
สิกูกู
Au revoir.
อ่าลาก่อนค่ะไล่แล้ว
Merci beaucoup.
ไล่แล้วเหรอ
Au revoir.
อะไรแล้วเหรอฟังไม่ออกก็เลย
Au revoir demain.
ไม่เป็นไรหนูฟังไม่ออก
Merci beaucoup. Très bien, merci.
โอเคไม่เป็นไรหนูฟังไม่ออก
ท่านอยากบอกอะไรคนไทยภาษาฝรั่งเศสบ้าง
สเก
อยากอยากพูดอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
Au revoir.
อ่ะ เรื่องเรื่องเรื่องคดีก็ได้อ่ะ
สเกทูปอง
Uh-huh.
เราคดีก็ได้เดี๋ยวผมไปไปเอง
เซอร์เกทูปอง
Bon, bonsoir. Très bien, merci.
สวัสดียามบ่าย
โอเคขอบคุณนะครับ
จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
จ้า Très bien, au revoir, au revoir demain.
ขอบคุณ
อาเบียง โตนะคะ
Au revoir, au revoir demain.
ค่ะ
อาเบียงโตนะคะ
I love you.
อาแบบ
จ้า
Good luck ครับท่าน good luck ครับ
จ้า
Thank you so much ค่ะ
Merci beaucoup.
Merci
Merci
โอ
beaucoup
beaucoup.
เดี๋ยวห้นูจะไปเรียน advance เพิ่มแล้ว
merci
ท่าน
เดี๋ยว
beaucoup
เดินยังนั่งรอบนึงพอดีนะคะเนี่ย
เดี๋ยวจะไปเรียนมา เดี๋ยวเรียนมาแล้วเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวนักข่าวต้องไปเรียนภาษาฝรั่งเศสเพิ่มแล้วนะคะเนี่ย
ท่านเดินรอบนึงพอดี
เดี๋ยวเรียนภาษาฝรั่งเศสแล้วเดี๋ยวจะมาคุยกับท่านใหม่
ตอนนี้เรียนภาษาจีนอยู่จ้ะ
อ้าวพูดไทยแล้ว
เอาเอาก็พูดไทยได้
หนีห่าวค่ะ
เนี่ย
มีเห่ามีมันเห่า
โอ้ใช่ คือว่าเฉยมา
什么？
我不知道，
你
我不是
我是泰国。
泰国คนไทยไงไทยกัว
เออ
แล้วตอนแจงแจงเป็นภาษาฝรั่งเศสป่ะท่านแจงกกตอ่ะ
นี่จาระยองเด้
ไปไปเถอะ
โอเคขอบคุณครับ
ไม่มีอะไรแล้วมาสวัสดีจ้ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับได้
สวัสดีจ้ะ